ตอนเด็กๆ ผมชอบนั่งดูแม่ทำอาหาร กับข้าวฝีมือแม่นี่แหละก็อร่อยมากเลยครับ กับข้าวร้อนๆ กับฝีมือของแม่ หวนทำให้คิดถึง แต่สิ่งที่ผมจำได้ไม่เคยเปลี่ยน แม่บอกว่าของดีมันต้องใช้ทน ใช้นาน แม่ใช้ของมิตซูชิต้ามาตลอด 30 ปี ปัจจุบันนั่นแหละครับ ผมกับแม่ ก็ยังใช้แบรนด์มิตซูชิต้ามาจนถึงปัจจุบันครับ แต่ก่อนกินไข่เจียว หรือไม่ก็ไข่ดาว แต่ตอนนี้ผมก็กินไข่เจียวกับไข่ดาวเหมือนเดิมนั่นแหละครับล้อเล่นครับ มีบางวันแม่กับผมก็จะทำอาหารเมนูแปลกตาแปลกใหม่ ต้องบอกเลยว่าผลิตภัณฑ์ที่พวกเราใช้กัน สามารถรังสรรค์เมนูอาหารต่างๆ ได้อย่างมากมาย และยังมีความปลอดภัย ได้การรับประกันมากถึง 3 ปี มิตซูชิต้าไม่ใช่แค่เครื่องใช้ไฟฟ้า แต่มันคือความทรงจำของครอบครัวไทย ใช้งานง่าย ทนจริง ประกันก็นาน ใช้ได้ทุกวันแบบไม่ต้องห่วง ผมไม่ได้แค่ซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้า แต่ผมซื้อความอุ่นใจกลับมาให้บ้าน มิตซูชิต้าผู้ผลิตและจัดจำหน่ายประสบการณ์มากกว่า 30 ปี ผลิตโดยคนไทยเพื่อบ้านของคนไทยทุกคน